งานเปลี่ยนเลยเขาให้ครับงานเปลี่ยนใช่ไหม งานเปลี่ยนไหน
ว่าเนี่ยไงครับตำรวจไปโคตรว่าเขาจับหัว แอบเป็นโต้แถวทางเพิ่มนี่ว่า
ผมรับมาขึ้นเลยนะ งานเจนี่เจ
เปิดกราฟเอาไว้ให้นี่จ้ะ
ลูกกระสุน
นี่พอไรมันจะเป็นอะไรกัน เอาตุ้มนี่เอาแบบอย่าพอทั้งพอทางไหนปืนมันทางไหน
ในคือประกาศของผู้อยู่ในห้างเลย
ยิงจะได้แค่
ขายของขายของ
เออ เอาเอาแป๊บๆได้ๆนะ เนี่ยเวลาที่เขาที่เขายิงยิงที่เขาพอมันว่ามันตีง่ายออกเดี๋ยวพอได้วันได้ไงสปีดมันน่ามันตาย
ท่านครับเดี๋ยวขอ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 
นี่
ท่าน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 ขอ
เนี่ยเอาเบี้ยวๆใช่ไหมเนาะ เอาเบี้ยวๆใช่ไหม
อันนี้ยังไง
อ๋อไอ้น้องต้องไอ้น้องจุ๊บวันนี้เหรอทิศทิศจุ๊บวันนี้เอาเอานี่ออกเอาเบียร์เบียร์พอตรงไหนมันเนี่ยมันย่างไหน ออกออก เนี่ย เดี๋ยวพอมันย่างไหน
เนี่ย ครับ
บอกจับแล้วเอา เอาตู้นี่อ่ะ
คือประกาศ เอ็นที
นี่แท้ๆมันมีหัวตรงนี้
เนี่ย